ฝึกแก้สมการที่มีบวกลบเศษส่วนอยู่ในสมการนะครับ แล้วก็ข้อนี้เนี่ยมันจะมีตัวส่วนที่ไม่ได้เหมือนกันแล้วนะครับ มีทั้ง 4 แล้วก็ 2 รวมถึงสมการนี้ด้วยนะครับ สมการนี้เนี่ยตัวส่วนทั้ง 3 ตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 2 นะครับ เพราะฉะนั้นในการแก้สมการ 2 สมการนี้นะครับ เราจะต้องมีการหาคอรนอนะครับ ใครที่ลืมหรือว่าจำเรื่องการหาคอรนอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ สามารถไปทบทวนคอรนอได้นะครับ คุณครูทำคลิป เอาเป็น playlist ไว้นะครับ ใครที่อยากได้คลิปชุดนั้นก็ทักมาบอกในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแก้สมการที่มีบวกลบเศษส่วนนะครับ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ย ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ คือถ้าเป็นตัวส่วนเหมือนกันอย่างเช่น 4 เหมือนกันอย่างเงี้ย เราก็จะนำเลข 4 ไปคูณตลอดเลย เป็นการกำจัดตัวยุ่งยากถูกไหมครับ แต่รอบนี้ตัวส่วนไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะต้องมีการหาคอรนอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆทำกันทีละข้อนะครับ เดี๋ยวเอาข้อนี้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูขยับ มาโฟกัสกันทีละข้อนะครับ ข้อนี้เราได้ตัวสมการมาก็คือ 3x บวกเศษ1ส่วน4นะครับ เท่ากับเศษ5ส่วน2นะครับ เราจะกำจัดตัวยุ่งยากนะครับ เราจะกำจัดตัวยุ่งยากก็คือกำจัด 4 กับ 2 จะกำจัดเขาได้เราต้องหาว่าคอรนอเขาคืออะไรนะครับ ถ้าจริงๆไม่ต้องหาเลยนะเรานึกออกเลยว่า 4 กับ2คอรนอคืออะไรใช่ไหมแต่ถ้าต้องหานะครับ เราก็มา ตั้งเป็นหารสั้นก็ได้4 2 กับ 4 นะครับ แล้วดูว่า เอาหารสั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่ามันได้เลขอะไรนะครับ2 1 2 2 2 4 นะครับ แล้วเราก็เอาทั้งหมดนี้มาคูณกันเนาะเนี่ยเป็นคอรนอตัว L ที่เขาพูดกันนะครับ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 หรือ เวลาที่คุณครูชอบพูดนักเรียนฟังนะครับ4กับ2เนี่ยถ้าเราท่องสูตรคูณไปเรื่อยๆ เจอเลขเหมือนกันเลขแรกอะไรนั่นนะคือคอรนอเลขเหมือนกันเลขแรกคือผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดนะครับ2คูณ2เนี่ยได้4 4คูณ1อ่ะได้4เห็นไหมมันเจอ4เหมือนกันเลขแรกเพราะฉะนั้น4เลยเป็นคอรนอ ของ4กับ2นั่นเองนะครับโอเคทันนะ แล้วก็เอา4มาคูณตลอดได้เลยนะครับเราก็เขียนว่านำ4นะครับ มา คูณตลอดคูณตลอดก็คือคูณทุกตัวเลยนะครับ ก้อนแรกเอา4มาแปะคูณกับ 3x นะครับ บวกด้วยเอา4มาแปะคูณกับเศษ1ส่วน4นะครับ เท่ากับเอา4มาแปะคูณกับเศษ5ส่วน2นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับครูเอา4มาแปะ คูณนะครับทั้ง3ตัวเหมือนเดิมนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการ คำนวณนะครับ อันนี้ 4 1 4 4 1 4 2 1 2 2 2 4 นะครับ จะสังเกตว่าด้านล่างเป็น 1 เรียบร้อย เมื่อตัวส่วนเป็น 1 ก็คือเหมือนหารด้วย 1 เนาะ มันก็กลายเป็นจำนวนนับปกตินะครับ แล้วเราก็คำนวณตัวเลข 4 คูณ 3 อันนี้ได้ 12x นะครับ อันนี้บวก 1 เพราะ 1 คูณ 1 ได้ 1 เนาะ เท่ากับ 2 คูณ 5 ได้ 10 นะครับ นี่ 2 คูณ 5 ได้ 10 โอเค เดี๋ยวเขียนเลข 0 ใหม่ อุ้ย เขียนเลข 0 ใหม่ โอเค แล้วเสร็จปุ๊บเราก็นักเรียนเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ จากสมการที่ดูเหมือนยุ่งยากนะครับ เมื่อนำ4มาคูณตลอดปุ๊บ กลายเป็นหน้าตาสมการที่ดูง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถคำนวณมัน ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เราย้ายข้างนิดนึงซิ 12x ไม่ย้าย เขียนลงมาเหมือนเดิม 10 ไม่ย้าย เขียนลงมาเหมือนเดิม บวก 1 ย้ายมาเป็นลบ 1 นะครับ โอเค 10 ลบ 1 ก็ได้ 9 เนาะ ก็เป็น 12x นะครับ เท่ากับ 9 x ก็เท่ากับเศษ 9 ส่วน 12 นะครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนิดนึงนะครับ x ก็เท่ากับ 3 3 9 3 4 12 นะครับ คุณครูตัดด้วยแม่ 3 เนาะ 3 3 9 3 4 12 แบบนี้นะครับ โอเค ทันนะ x ได้3ส่วน4นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าx เป็นเศษ3ส่วน4เนี่ย เป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงไหม ก็เอามาแทนค่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูลองแทนค่าให้ดูนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ 3 คูณกับเศษ3ส่วน4นะครับ คือเอาเศษ3ส่วน4มาแทนตรงตำแหน่ง x เลย แล้วก็บวกเศษ1ส่วน4จะได้เท่ากับ เศษ5ส่วน2หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็จับ3คูณ3ได้เลย ก็เป็น9นะครับ ได้9ส่วน4เนาะ บวกกับเศษ1ส่วน4นะครับ เท่ากับเศษ5ส่วน2จริงไหมล่ะ ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เอา9บวกกับ1ได้เลย9บวก1เป็น10นะครับ10ส่วน4เท่ากับ5ส่วน2จริงไหมนะครับ วิธีการเช็คว่า2เศษส่วนนี้เท่ากันหรือเปล่า ให้เราคูณไขว้อย่างนี้ได้นะ2ไปคูณ10ได้20นะครับ4ไปคูณ5ก็ได้20โอเค เท่ากันจริงๆด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ได้ข้อแรกแล้วเรียบร้อย มาดูข้อที่2นะครับ มาดูข้อที่2ก็คือข้อนี้เดี๋ยวเราขยับนิดนึง เราจะ หาคอรนอมาคูณตลอดเนาะ เพราะเราจะกำจัดตัวยุ่งยากถูกไหม จะกำจัดตัวยุ่งยากได้ต้องหาคอรนอนะครับ เราก็นำเลข2นะครับ เลข3 แล้วก็เลข6มาหารสั้นนะครับ ก็คือหรือท่องสูตรคูณไปทั้ง3แม่เนี่ย เจอสูตรคูณเจอเลขแรกเหมือนกันเลขอะไรนั่นก็คือคอรนอนะครับ โอเค เราก็หารสั้นนะ ชึบชึบชึบใช้แม่2นะครับ2 1 2คอรนอเนี่ยจะต่างจากหรมตรงที่ว่าถ้าหารไม่ได้เขาอนุญาตให้ชักมาได้ แต่หรมไม่ได้นะครับ2คูณ3ได้6นะครับ แล้วก็3 3 1 3 3 1 3นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ จับทุกตัวมาคูณกันนะครับ ชื่อด้านข้างนี้ได้อะไร2คูณ3ได้6นะครับ เพราะฉะนั้นครนก็คือ6นั่นเองนะนำ6มาคูณตลอดนะครับ ทุกพจน์เลย แล้วก็เขียนว่า นำ6นะครับ มา คูณ ตลอดนะครับนำมาคูณตลอดก็คือมาแปะคูณทุกตัว เราก็จะได้6แปะคูณอยู่กับ 2y ส่วน3นะครับ ลบ6แปะคูณอยู่กับเศษ5ส่วน6นะครับ เท่ากับ6แปะคูณอยู่กับเศษ1ส่วน2นะครับ คุณครูเอา6นะครับ มาแปะคูณ ทุกตัวเลยเห็นไหม คือแค่เอา6มาเพิ่มในทุกตำแหน่งเลย เสร็จปุ๊บเราก็คำนวณนะครับ3 1 3 3 2 6นะครับ6 1 6 6 1 6 2 1 2 2 3 6จะสังเกตว่าข้างล่างเป็น1เหมือนกันหมดแล้วนะครับ แสดงว่าไม่มีตัวส่วนละ เราก็คำนวณเลขเลยนะครับ2คูณ2ได้4ตัวแรกได้ 4y นะครับ ตัวแรกได้ 4y มี y อยู่ด้วยนะ ลบ1คูณ5ได้5นะครับ3คูณ1ได้3เนาะชัก5ไป จะเขาเรียกว่า <laughs> ไม่ใช่ชัก5ย้าย5นะครับ จากลบ5ย้ายมาก็เป็นบวก5เพราะฉะนั้น 4y จะเท่ากับ3บวก5นะครับ เราชัก4ลงมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ3เขียนลงมาเหมือนเดิม แต่ลบ5ย้ายมาก็เป็นบวก5นะครับ โอเค 4y จะเท่ากับ3บวก5เป็น8เนาะ เพราะฉะนั้น y ก็เลยเท่ากับเศษ8ส่วน4หรือ y ก็เท่ากับ ตัดกันได้นะครับ4 1 4 4 2 8 y เท่ากับ2 2นั่นเองนะครับ โอเค ได้คำตอบอีกแล้วนะ นักเรียนก็น่าจะพอเห็นภาพว่า อ๋อ โอเค มันคิด ประมาณนี้นี่เองนะครับ y เท่ากับ2 ถ้าอยากรู้ว่า y เป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงไหม นักเรียนก็นำ2มาแทนค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูแทนให้ดูด้วยนะ ข้อนี้ เราก็จะได้หน้าตาก็คือเอา2มาคูณ เมื่อกี้ y เท่าไหร่นะ 2 ถูกไหม ก็มันเป็น2 เขียนติดกับ y ก็คือ2คูณ2เนาะ ก็เขียนติดกันอย่างเงี้ย ส่วน3ลบเศษ5ส่วน6นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2 2คูณ2ได้4นะครับ เศษ4ส่วน3ลบเศษ5ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน2โอเค เราต้องดูว่าก้อนเนี้ยมันคือเศษ1ส่วน2หรือเปล่านะครับ เราก็นำอันนี้นำ2มาคูณเนาะ เพราะว่าเราจะลบกันได้เนี่ย ส่วนต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณครูเลยเอา3คูณ2เพื่อให้ได้6นะครับ6เนี่ยไม่ต้องคูณอะไรละ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยเท่า ถ้าเกิดเอา3คูณ2ปุ๊บมันจะเท่ากับ6พอดี4คูณ2ได้8นะครับเดี๋ยวเอาสีแดง4คูณ2ได้8 3คูณ2ได้6ลบเศษ5ส่วน6นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2จริงไหมนะ8ลบ3เหลือ3เนาะส่วน6เท่ากับ1ส่วน2วิธีการเช็คนะครับ คูณไขว้เอาตัวล่างไปคูณตัวบนของคนละฝั่ง3คูณ2ได้6นะครับ เอาตัวล่างไปคูณตัวบน6คูณ1ได้6เท่ากันจริงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบ y เท่ากับ2ของเราถูกต้องแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใน สมการที่มีบวกลบเศษส่วนอยู่ในสมการนะครับ ผสมรวมอยู่ด้วยนะครับ เราจะใช้วิธีการกำจัดตัวยุ่งยากนะครับ โดยการถ้ามันมีตัวเลขเดียวเลยที่เป็นตัวส่วน เราก็ตัวเลขนั้นนะคูณตลอดได้เลย แต่ถ้ามันมีหลายตัวนักเรียนต้องหาคอรนอก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวเลขเหล่านั้นมาหาคอรนอใครที่ลืมเรื่องคอรนอไปแล้วจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ทักคุณครูได้เดี๋ยวคุณครูส่งคลิปที่เป็นคอรนอทั้งหมดให้เลยนะครับ อาจจะเลือกดูที่พอรื้อฟื้นความทรงจำได้นะครับ ใครที่กำลังเรียนเรื่องนี้อยู่เลยก็ น่าจะเริ่มเข้าใจเรื่องคอรนอก็สามารถนำความรู้นั้นมาใช้ในการช่วยในการแก้สมการ ในการกำจัดตัวยุ่งยากหรือว่าตัวส่วนให้หายไป เราจะได้คำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ข้อนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ